และเครื่องบินรบที่เราเห็นอยู่นี้ของฝรั่งเศสครับเขาเรียกว่า Dassault Rafale นะครับไม่ใช่ Raphael มันเป็นภาษาฝรั่งเศสฮะเพราะว่ามันเป็นเครื่องบินฝรั่งเศสนั่นเอง มีชื่อเสียงมากมายในหมู่นักบินทั่วโลกครับในสายนาโตแต่ว่าล่าสุดครับเขาเหมือนจะโดนยิงตกในอินเดีย หรือว่ามันไม่เทพไม่เจ๋งอย่างที่เคยคุยกันไว้ มาเจาะลึกและทำความรู้จักไปกับเครื่องบินรุ่นนี้กันครับ
สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
Dassault Rafale ครับเป็นเครื่องบินขับไล่แบบพหุภารกิจยุคที่ 4.5 จาก Dassault Aviation ครับผู้ผลิตอาวุธชื่อดังของฝรั่งเศส ซึ่งล่าสุดก็ตกเป็นข่าวอย่างที่บอกไปว่ามีปฏิบัติการทางการทหารของอินเดียในความขัดแย้งระหว่างอินเดียกับปากีสถานครับแล้วเครื่องบินมันมีข่าวว่าตกลงไป Dassault Rafale เขาเปิดตัวอย่างเป็นทางการครั้งแรกในปี 2001 ครับมี 3 รุ่นย่อยด้วยกันคือรุ่นที่นั่งเดียว คือรุ่น B รุ่น 2 ที่นั่งคือรุ่น C และรุ่นแบบที่นั่งเดียวแต่ว่าเป็นเวอร์ชันบนเรือบรรทุกเครื่องบิน ซึ่งเรียกรหัสย่อยว่า M ตัวนี้ครับติดตั้งเครื่องยนต์ Snecma ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ของฝรั่งเศสเอง ในชื่อรุ่น M88 4E จำนวน 2 ตัวกำลังตัวเครื่องครับตัวละ 50 กิโลนิวตัน แต่ว่าถ้ามีการทำ after burner หรือว่าเป็นกำลังสันดาปท้าย จะได้อยู่ที่ตัวละ 75 กิโลนิวตันครับทั้งนี้ครับ Dassault Rafale ทำความเร็วสูงสุดที่เพดานบินสูง คือ High Altitude 1.8 มาครับ หรือตีเป็นความเร็วประมาณ 1,900 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ว่าสามารถทำความเร็วเหนือเสียงแบบยืนพื้น ซึ่งเราเรียกมันว่า Super Cruise ก็คือความสามารถในการบินด้วยความเร็วสูงเหนือเสียง ได้ระยะเวลานานๆครับที่ความเร็ว 1.4 มัคหรือประมาณ 1,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โดยมีระยะการบินปฏิบัติการหรือว่า Combat Range อยู่ที่ 1,850 กิโลเมตรครับ เครื่องบินราฟาลครับเขามีจุดติดตั้งอาวุธหรือที่เรียกว่า Hard Point อยู่ทั้งหมด 14 จุด แต่ถ้าเป็นเวอร์ชันบนเรือบรรทุกเครื่องบินจะหายไปจุดหนึ่งนะครับ น้ำหนักรวมสูงสุดอยู่ที่ 9,500 กิโลกรัม รองรับการทำภารกิจโจมตีหรือป้องกันภัยทางอากาศ การโจมตีภาคพื้นดิน และการทิ้งระเบิดนิวเคลียร์ เช่นการติดตั้งจรวดต่อต้านอากาศยานแบบระยะนอกสายตา ซึ่งเราจะเรียกมันว่า Beyond Visual Range หรือว่า BVR ครับ ตัวนี้เขามีชื่อว่า Mica มีระยะการยิงอยู่ที่ประมาณ 80 กิโลเมตร ซึ่งเขาพัฒนาขึ้นมาเอง รวมถึงตัวที่มีการพัฒนาร่วมกันในยุโรป ซึ่งมีฝรั่งเศสเป็นแกนนำเช่นกันที่เรียกว่า Meteor ซึ่งมีระยะการยิงอยู่ที่ 200 กิโลเมตร และแน่นอนครับ ถ้าใครคุ้นชื่อ อันนี้คือตัวเดียวกันกับที่รองรับในตัว Gripen EF ซึ่งลือกันว่าไทยจะเอามาใช้ประจำการกันครับ ด้านการรับรู้และการป้องกันครับ Rafale มีความสามารถในการติดตั้งระบบแผงเรดาร์ ระบบ AESA รุ่น Thales RBE 2AA ครับ ตัวนี้เขามีระยะตรวจจับที่ 200 กิโลเมตร ซึ่งเรดาร์แบบ AESA ตัวนี้เขามีความสามารถในการตรวจจับได้หลายวัตถุพร้อมกัน เป็นลักษณะของกลุ่มคลื่นความถี่วิทยุครับ และก็ยังมีระบบต่อต้านสงครามอิเล็กทรอนิกส์แบบ Spectra ซึ่งเป็นการพัฒนาขึ้นมาให้กับ Rafale โดยเฉพาะ มีระยะตรวจจับวัตถุต่างๆที่เข้ามารวมถึงตัวจรวดที่พุ่งเข้ามาหาครับในระยะ 250 กิโลเมตร Rafale ในปัจจุบันมีประจำการใน 6 ประเทศด้วยกันครับ คือฝรั่งเศสครับแน่นอนเป็นผู้ผลิต โครเอเชีย กรีซ กาตาร์ อียิปต์ และอินเดียครับ โดยมีการผลิตขึ้นมาทั้งหมดอย่างน้อย 299 ลำอย่างเป็นทางการ เข้าร่วมปฏิบัติการทางการทหารที่สำคัญทั่วโลก โดยเฉพาะในพื้นที่ตะวันออกกลาง เช่น อิรัก ซีเรีย ลิเบีย อัฟกานิสถาน และอื่นๆครับจนบริษัทเข้ามาใช้ในการโฆษณาเลยว่านี่คือเครื่องบินที่ได้รับการพิสูจน์ในสมรภูมิ หรือเขาเรียกกันว่า Combat Proven มาแล้วครับ นอกจากนี้ Dassault Rafale ครับเป็นหนึ่งในคู่แข่งสำคัญของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 อย่าง F-35 จากสหรัฐอเมริกาครับ ถึงแม้ว่าความสามารถในการลอบเร้นหรือว่า Stealth ซึ่งเป็นจุดเด่นของเครื่องบินขับไล่ยุคที่ 5 จะด้อยกว่ากันนิดหน่อย แต่สมรรถนะของตัวเครื่องบิน รวมถึงเทคโนโลยีอำนวยการรบของ Dassault Rafale ก็ไม่ได้ต่างกันมากเลย ดังนั้นครับ Rafale จึงถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่มีศักยภาพสูงที่สุดในโลก อย่างไรก็ตามครับ ถึงจะมีศักยภาพมากแค่ไหนเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาสำนักข่าว South China Morning Post ครับเขารายงานว่าทางฝั่งปากีสถานเคลมครับว่าโดนยิงตกด้วยเครื่องบินของเขาเอง ซึ่งเป็นเครื่องบินรุ่น J-10C จากจีน แล้วก็ยิงจรวดต่อต้านอากาศยานจากเครื่องบินนั้นไป จนกระทั่ง Rafale ของอินเดียตกไป 3 ลำ ส่วนอีก 2 ลำครับ CNN รายงานว่าเป็นเครื่องบินขับไล่มิก 29 และซู 30 ของรัสเซีย ในเวลาต่อมา CNN เขาอ้างแหล่งข่าวที่บอกว่าเป็นเจ้าหน้าที่ข่าวกรองระดับสูงของฝรั่งเศส ซึ่งก็ยืนยันครับว่าหนึ่งในเครื่องบินลำที่ตกเป็น Dassault Rafale จริงๆ โดยตกในพื้นที่ของฝั่งอินเดียหลังจากปฏิบัติการทางการทหารระหว่างอินเดียกับปากีสถานนั่นเองครับ และถ้ามันเป็นความจริงครับ นี่จะกลายเป็น Dassault Rafale เครื่องแรกของโลกเลยครับที่ตกจากการโดนยิง ในช่วงเวลาของความขัดแย้งครับ รายงานข่าวจะมีทั้งส่วนที่จริง ไม่จริง หรือมีความคลาดเคลื่อน เนื่องจากเป็นปฏิบัติการทางข่าวสารของแต่ละฝ่าย และถ้ามันจริงครับต้องย้ำอีกรอบหนึ่งว่าถ้าจริง J-10C ของปากีสถานครับจะกลายเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นแรกของจีนที่ได้พิสูจน์ตัวเองในสมรภูมิ หรือว่า Combat Proven ครับทั้งหมดนี้ครับเป็นความสามารถและสิ่งที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับ Dassault Rafale เครื่องบินรบจากฝรั่งเศส และเมื่อ 28 เมษายนที่ผ่านมาครับ Reuters เขารายงานว่าอินเดียได้บรรลุข้อตกลงในการจัดซื้อ Dassault Rafale รุ่น M ครับที่ใช้บนเรือบรรทุกเครื่องบินนั่นเองครับสำหรับกองทัพเรืออินเดียอีก 26 ลำ มูลค่ากว่า 7,400 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 243,000 ล้านบาท และคาดว่าจะเข้าประจำการในกองทัพเรือของอินเดียในปี 2030 นี้ครับ